สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิวครับ พามาชมยานอวกาศ โอ้โห ถือว่าตู้แอร์นี่ เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับ ดูครับ โอ้โห ฟิล์มดำ สวยงามครับ อู่สมพงษ์การช่าง เขาไม่เน้นสติกเกอร์มากครับ ดู สีเขาก็ไม่เยอะครับ ดู ดูครับ สองสี แต่ว่าดูสวยงามมาก สติกเกอร์น้อย เขาแบบ ดูสวยงามครับ ตัวนี้ก็ปรับได้ ชอบอู่ไหนก็ดูไว้ครับ สมพงษ์การช่าง บ้านหนองปง สติกเกอร์ติดอยู่ด้านบน ก็ตัวนี้ไม่ต้องใส่ท่อ พี วี ซี ละ ทางอู่เขาออกแบบมาให้แล้วครับ ดูแต่ละอู่ก็แตกต่างกันไปครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ โอ้โห เล่นใหญ่เลยอะ ใหญ่มาก ดูครับ เพลาตัวนี้น่าจะแข็งแรงครับ อย่างนี้ โอ้โห สุดจริง หนวด หนวดของเขาจะสลับกันนะครับ นี่ นี่อยู่นอก เออ ต้องสังเกตด้วยครับ แต่ละอู่ สลับกันครับ อันนี้เยอะ อันนี้จะดูครับ โอ้โห เลดพับขึ้นลูก สวยงามครับ หม้อน้ำหม้อออย ดูก็มีแค่สองสีครับ แต่ว่าทำไมดูเด่นสวยหล่อเลยครับ โอ้โห ระดับ ของเขาเป็นบริษัทสมพงษ์การช่างนะครับ มีสติกเกอร์ติดอยู่ ดูช่วงล่างไหม ช่วงล่างเขาสักหน่อย ช่วงล่าง สิบเอ็ด ลูกบนสอง ส่วนสเปคแล้วแต่ลูกค้าอยากได้เลย สั่งเอาครับ ใบสปริง อยากได้แบบไหนก็จัดให้ได้ครับ ทุกอู่แล้วครับ ดูโครงสร้างเขา โอ้โห แต่ละอู่นี่ไม่แพ้กันครับนี่ นี่ครับ เป็นสูตรของเขา ให้ดูเพลายอยสายพานขึ้นตู้ อ่ะ ชอบก็จัด ไม่ต้องประหยัดครับ ได้ของดีแน่นอน เทอร์โบคู่ด้วย โอ้โห พลังโบคู่ นี่คอมแอร์ สิบสอง เอช ที ด้านบนมองไม่เห็น แหมเขามีลูกเล่น ตัวนี้ถอดได้จับน็อต โอ้โห โล่งเลยตรงนี้ สุดจริง สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ หรือว่าคอมเมนต์มาครับท่านผู้ชม นี่ครับ ทางอุ้มเขา อ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม แต่ละอู่ก็ต้องดูดีๆครับ สเปค อาจจะ อ่าลูกเล่นครับ ไม่ใช่สเปคครับ ลูกเล่น ลูกเล่นของเขา แล้วแต่คนชอบเลย รถดีทุกอู่ครับ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ